3 เทคนิคนะครับเที่ยวยังไงให้ผอมลงทุกรอบ หลายคนจะมีปัญหาว่าพอไปเที่ยวกินเยอะแล้วก็ทำให้รู้สึกกลับมาตัวบวมเป็นไหมครับถ้าเป็นเนี่ยลองฟังต่อเลยนะครับว่าผมทำยังไงเนี่ยเห็นไหมผมมาผมก็จะกลับแล้วนะผมยังไม่อ้วนขึ้นเลยนะครับเทคนิคที่1ก็คือเวลาที่ผมขับรถผมจะทานเฉพาะถั่วและธัญพืชเท่านั้นถั่วธัญพืชกาแฟอเมริกาโน่ที่ไม่ใส่น้ำตาลพวกนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถยังกระตุ้น burn ในขณะที่ขับรถได้เนื่องจากเราไม่มีแป้งกับน้ำตาลเกินความจำเป็นระหว่างขับรถมันจะไม่อ้วนขึ้นระหว่างเดินทางแน่นอนอย่างนั้นเราตัดเรื่องนี้ได้นะครับข้อที่2ก็คือระหว่างที่เราเที่ยวเนี่ยนอนเยอะๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรานอนน้อยมีความเครียดเกิดขึ้นจากการเดินทางความเครียดเกิดขึ้นจากการที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอมันจะทำให้เรากินเยอะโดยที่เราไม่รู้ตัวอันนี้มีงานวิจัยพูดถึงเยอะอยู่แล้วนะครับดังนั้นนอนให้เพียงพอจะได้ไม่แก่ด้วยไม่อ้วนด้วยข้อที่3ก็คือเวลาที่เรากินอะไรก็ตามนะครับให้กินอย่างมีความสุขเลยไม่ต้องไปซีเรียสว่าโอ้ฉันจะสั่งอะไรก็กินไปเลยครับสั่งไปเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนจะกินเนี่ยเราก็สังเกตนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าในอาหารมื้อนี้เราลดข้าวได้หน่อยนึงแล้วกินกับข้าวเยอะๆโอกาสที่เราจะอ้วนจะน้อยดังนั้นข้าวยังกินได้นะครับแต่กินข้าวน้อยลงแล้วกินกับข้าวเยอะๆซึ่งกับข้าวเดี๋ยวนี้นะไม่ว่าจะไปกินกับข้าวที่ไหนมันก็จะมีแค่โปรตีนอย่างเช่นจากเนื้อสัตว์กุ้งอาหารทะเลมีผักเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นอาหารไทยส่วนใหญ่ถ้าเรากินไม่อ้วนหรอกครับเรากินข้าวให้น้อยลงนะครับโอกาสที่จะอ้วนช่วงเที่ยวเนี่ยจะน้อยมากเห็นไหมผมไปเที่ยวบ่อยมากเดี๋ยวนี้เที่ยวทุกเดือนเลยตั้งแต่ช่วงโควิดเบาลงนะครับก็ยังไม่ได้อ้วนขึ้นอะไรนะครับแต่ส่วนใครก็ตามที่แบบเฮ้ยฉันอยากกินขนมอ่ะฉันอยากกินไอศครีมฉันอยากกินของที่เป็นแป้งน้ำตาลกินครัวซองแบบนี้แล้วทำยังไงก็สามารถพกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการยับยั้งการย่อยแป้งน้ำตาลได้แต่ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการยับยั้งการย่อยแป้งน้ำตาลจะช่วยได้แค่ 50% เท่านั้นหมายความว่ากินครัวซอง1ชิ้นจะยับยั้งได้แค่ครึ่งชิ้นดังนั้นอย่าคาดหวังว่าเฮ้ยกินแล้วฉันจะกินขนมได้ไม่อั้นเลยนะครับเราก็ยังควบคุมอยู่แต่ว่าถ้าเราอยากกินเราก็ ก่อนที่เราจะกินเนี่ยเราก็กินผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการยับยั้งแป้งและน้ำตาลเนี่ยไปสักเม็ดหนึ่งนะครับหรือว่าขนาดประมาณ500 มิลลิกรัมโดยวิธีการดูนะครับให้ดูส่วนประกอบของถั่วขาวส่วนประกอบของถั่วขาวเนี่ยถ้า500 มิลลิกรัมเนี่ยจะช่วยยับยั้งได้ 50% แต่ถ้าน้อยกว่านั้นบางยี่ห้ออาจจะต้องกินหลายเม็ดหน่อยเพื่อให้ได้แต่ละครั้งเนี่ยให้ได้สารสกัดจากถั่วขาวอย่างน้อย500 มิลลิกรัมนะครับได้สูงสุดไม่เกิน 1,000 มิลลิกรัมก็พอนะครับเพราะบางยี่ห้อจะแบบบางคนบอกอยากกินเยอะๆผมบอกว่ากินแค่500ถึง 1,000 มิลลิกรัมก็พอใครอยากดูตัวอย่างที่ผมกินอยู่แล้วกันใช้เทคนิคโดยการใช้ถั่วขาวกับสารสกัดจากถั่วเหลืองหมักเนี่ยจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับก็จะกินแล้วสบายใจกินแล้วไม่กลัวว่าจะมีการสะสมในร่างกายนะครับสามารถพิมพ์คำว่า CF390 นะครับแล้วก็แคปหน้าจอขอทีมงานดูได้นะครับทั้งใน LINE @dr.team แล้วก็ใน inbox ของ Facebook นะครับดูเป็นตัวอย่างถ้าใครมียี่ห้ออื่นก็กินยี่ห้ออื่นได้เลยนะครับแล้วเลือกยี่ห้อที่เราสบายใจว่ากินแล้วปลอดภัยไม่มีสารเคมีเจือปนใครชอบคลิปนี้ นะครับอยากแบ่งปันเพื่อนๆที่ชอบเที่ยวแล้วกลัวว่าจะกลับมาอ้วน สามารถแชร์ได้นะครับ เราจะได้ไปเที่ยวแบบมีความสุขด้วย แล้วกลับมาไม่ต้องชดใช้กรรมไม่ต้องอ้วนขึ้น รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ